เขยมังกรบทที่306หลินเยนที่น่ารังเกียจ ฉันเปล่าฉันไม่ได้ทำจริงๆ หลินหวั่นชิวส่ายหน้าอย่างน่าสงสาร น้ำตาอาบแก้ม เรื่องที่ทุกคนต่างเห็นกันชัดแจ้ง เธอยังจะบอกว่าเปล่าอีก ผู้จัดการจางชี้หน้าหลินหวั่นชิวอย่างโมโห ตอนนี้รีบลุกขึ้นมาชดใช้เงิน 190,000 ให้คุณผู้หญิงคนนี้ซะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ 190,000 190,000 จะพอที่ไหนกัน ผู้จัดการจางยังพูดไม่ทันจบก็โดนหลินเยนแหวขึ้นมาขัดจังหวะ ยายสารเลวนี่ทำลายชุดฉันยังไม่พอ ยังทำฉันพลาดนัดธุรกิจสำคัญอีก เงินค่าชดใช้ชุดนั่นแล้วเงินค่าธุรกิจฉันเสียหายให้ใครจ่ายละฮะ คุณผู้หญิงงั้นความหมายของคุณคือ ผู้จัดการจางขมวดคิ้วถาม 500,000 นอกจากค่าชุดแล้วมันต้องจ่ายฉันอีก 500,000 ได้ครับไม่มีปัญหา ผู้จัดการจางตอบโดยไม่คิดเลยยังไงซะก็ไม่ใช่เขาจ่ายสุดท้ายก็ต้องหลินหวั่นชิวรับกรรมอยู่ดี เสี่ยวหลินได้ยินหรือยัง ค่าชุดและค่าธุรกิจเสียหายของคุณผู้หญิงท่านนี้ ทั้งหมด 690,000 ทางที่ดีเธอรีบชดใช้ให้เขาโดยไม่ขาดแม้แต่สตางค์แดงเดียวด้วย ผู้จัดการจางมองหลินหวั่นชิวอย่างเย็นชา ฉันไม่มีเงิน ฮือฮือฉันไม่มีเงินจริงๆ หลินหวั่นชิวส่ายหน้าอย่างไร้ที่พึ่ง เพราะหวังซูเจินไม่มีเงินเลยเธอถึงออกมาทำพาร์ทไทม์ตอนนี้ผู้จัดการจางจะให้เธอชดใช้เงิน 690,000 ต่อให้เธอขายตัวก็หาเงินก้อนนี้มาไม่ได้ ไม่มีเงินก็เรียกคนที่บ้านมา ผู้จัดการจางมองเธออย่างรังเกียจ แม่ฉันอยู่โรงพยาบาล พ่อเธอล่ะ ฉันไม่มีพ่อ หลินหวั่นชิวสะอึกสะอื้นบอก ที่แท้ก็ลูกนอกสมรสซวยจริงๆ หลินเยนด่าเข้าให้อีก ในเมื่อคนที่บ้านเธอมาไม่ได้งั้นฉันคงต้องส่งเธอให้ตำรวจแล้วล่ะ ผู้จัดการจางยิ้มเย็นส่งหาตำรวจก็ดีให้หลินเยนไปสถานีตำรวจร้านอาหารหงขาวจะได้ถอนตัวจากเรื่องนี้สักที ไม่ อย่าแจ้งความนะ พอได้ยินคำว่าแจ้งความหน้าหลินหวั่นชิวก็ซีดเผือดหวังซูเจินอยู่โรงพยาบาลคนเดียว ถ้าเธอโดนกักตัวที่สถานีตำรวจแล้วใครจะดูแลแม่ล่ะ ไม่แจ้งความ เธอไม่ชดใช้เงินทำไมฉันจะแจ้งความไม่ได้ ผู้จัดการขู่ต่อไม่หยุด ฉัน หลินหวั่นชิวไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้เองโทรศัพท์เธอดังขึ้น เธอกดรับสาย เฉินเฟิงโทรมานะเอง หวั่นชิวตอนนี้อยู่ไหนนะ ฮือฮือ พี่เฉินเฟิง พอเห็นเป็นเฉินเฟิงน้ำตาหลินหวั่นชิวก็ไหลอาบแก้มทันที หวั่นชิวเป็นอะไรนะ เฉินเฟิงเครียดขึ้นทันทีเขาแวะมาดูหวังซูเจินแต่หวังซูเจินกลับหาหวั่นชิวไม่เจอ หลินหวั่นชิวออกมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว จนป่านนี้ยังไม่กลับไปเลยด้วยความเป็นห่วงเขาเลยโทรหาเธอแต่ไม่คิดว่า พี่เฉินเฟิงช่วยฉันได้ไหมฉันทำเสื้อผ้าแขกเสียหายผู้จัดการจางจะแจ้งความ เธออยู่ที่ไหน ฉัน อยู่ร้านอาหารหงขาว รอฉัน10 นาทีฉันจะรีบไป เฉินเฟิงวางสายและเรียกรถแท็กซี่มุ่งหน้ามาที่ร้านอาหารหงขาวทันที เฉินเฟิง หลินเยนยิ้มเย็น ยายแพทย์สยานี่แกเป็นชู้กับเจ้าขยะนั่นนี่เอง เมื่อวานเจ้าขยะออกหน้าให้แกวันนี้พอแกเกิดเรื่องมันก็โทรหาแกทันที เหอะเหอะใจตรงกันจริงนะ ฉันกับพี่เฉินเฟิงเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานนี้เอง คุณอย่าใส่ความพวกเรานะ หลินหวั่นชิวทำใจกล้าตอบไป หลินเยนกลับสายตาเย็นเยียบอและตบหน้าหลินหวั่นชิวเข้าหนึ่งฉาด ใส่ความ หลินเยนหลุดหัวเราะพรืด พวกแกไม่ส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองกันมั่งว่าสารรูปอะไร แค่ลูกเขยแต่งเข้าบ้านเมียคนหนึ่ง อีกคนก็ชาวบ้านโสโครกอย่างพวกแกเนี่ยนะมีค่าพอให้ฉันใส่ความด้วย หลินเยนเบ้ปากรังเกียจ ลูกเขยแต่งเข้าบ้านเมีย หลินหวั่นชิวอึ้งเล็กน้อยพี่เฉินเฟิงแต่งงานแล้ว แถมยังแต่งเข้าบ้านเมีย พอเห็นสีหน้าตะลึงของหลินหวั่นชิว หลินเยนหัวเราะเยาะเข้าให้ ดูท่าเจ้าขยะนั่นจะไม่ได้บอกฐานะที่แท้จริงกับแกละสิ ก็จริงนะเป็นฉันฉันก็ไม่บอกหรอกว่าตัวเองแต่งเข้าบ้านเมีย พี่เฉินเฟิงต่อให้แต่งเข้าบ้านเมียก็ดีกว่าคุณหมื่นเท่า พอได้ยินหลินเยนดูถูกเฉินเฟิงหลินหวั่นชิวโกรธมาก ฮ่าฮ่าฮ่าดีกว่าหมื่นเท่า ยายโสโครกอย่างแกก็กล้าพูดเนอะ ขยะอย่างมันไม่มีเงินไม่มีอำนาจฐานะในบ้านยังไม่เท่าหมาตัวหนึ่งเลย มันถืออะไรมาดีกว่าฉันหมื่นเท่า เงิน800,000ที่มันติดฉันจนป่านนี้ก็ยังไม่คืนแกยังกล้าพูดว่ามันดีกว่าฉันหมื่นเท่า ช่างน่าขำซะจริง หลินเยนหัวเราะปากกว้างน้ำเสียงเต็มไปด้วยความรังเกียจและเหยียดหยามเฉินเฟิง ถ้าวันนี้เฉินเฟิงไม่แวะมาก็ดีไป ถ้ามันกล้ามาเธอจะแก้แค้นความแค้นที่มันเหยียดหยามเธอเมื่อวานคืนให้มันร้อยเท่าพันเท่า ระหว่างพูดเฉินเฟิงก็วิ่งมาที่ชั้นสอง เขาเห็นหลินหวั่นชิวที่ขดตัวอยู่มุม กับสองแม่ลูกหลินเยนที่เย่อหยิ่งทรนง พอเห็นรอยฝ่ามือบนหน้าแดงก่ำของหลินหวั่นชิว สีหน้าเฉินเฟิงก็เย็นชาขึ้นทันที เขาก้าวเท้าเข้าไปกะจะพยุงหลินหวั่นชิวลุกขึ้น ทันใดนั้นมีร่างหนึ่งปราดเข้ามาขวางเขา ผู้จัดการจางนั่นเอง คุณเป็นอะไรกับหลินหวั่นชิว ผู้จัดการจางมองสำรวจเฉินเฟิงฟังจากที่หลินเยนพูดชายหนุ่มข้างหน้าเขานี่เป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านเมีย เขาไม่มีทางจะญาติดีกับคนแบบนี้อยู่แล้ว ผมเป็นพี่ชายหลินหวั่นชิว เฉินเฟิงขมวดคิ้ว พี่ชาย ในเมื่อเป็นพี่ชายหลินหวั่นชิวงั้นเรื่องนี้ก็จัดการง่ายละ หลินหวั่นชิวน้องสาวคุณจงใจเทน้ำแกงร้อนๆใส่คุณผู้หญิงท่านี้ ทำลายชุดราตรีราคา 190,000 ของเธอ แถมยังทำลายโอกาสในการคุยธุรกิจของเธอด้วย ทำให้ธุรกิจเธอเสียหายไปราว 500,000 ดังนั้นคุณต้องชดใช้เงินให้คุณผู้หญิงท่านนี้เป็นเงินจำนวน หลีกไป ผู้จัดการจางยังพูดไม่ทันจบก็โดนเฉินเฟิงตวาดเสียงเย็น น้ำเสียงเขาเริ่มโมโห แกรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน กล้าเรียกฉันให้หลีก ฉันจะบอกให้ทางที่ดีแกอย่าคิดจะเบี้ยวเงิน หลินหวั่นชิวน้องสาวแกทำคุณผู้หญิงท่านนี้เสียหายเป็นเงินทั้งหมด 690,000 แกต้องจ่ายให้หมดห้ามขาดแม้แต่สตางค์เดียว ผู้จัดการจางถลึงตาใส่เฉินเฟิงอย่างมาดร้าย เขาต้องดึงร้านอาหารหงขาวออกมาจากเรื่องนี้ เห็นได้ชัดว่าหลินเยนรู้จักเฉินเฟิงถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่จะดูไม่ท่าไหร่ แต่ในด้านผลประโยชน์ศัตรูก็กลายเป็นเพื่อนได้เขากลัวเฉินเฟิงกับหลินเยนจะทำสัญญาอะไรกันไว้ แล้วโบ้ยความผิดมาให้หงขาวดังนั้นเขาต้องเจาะจงความผิดหลินหวั่นชิวไว้ก่อนที่เฉินเฟิงจะได้คุยกับหลินเยน แต่ครั้งนี้เฉินเฟิงหมดความอดทน ผู้จัดการจางพูดยังไม่ทันจบก็โดนเฉินเฟิงกระชากคอเขาโยนออกไป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ